อ่ะเรื่องหนูมีอะไรจะสารภาพก่อนพี่ได้ทีเดียว
สารภาพเหรอ
อะไรนะ
เออมีอะไรอยากบอก
มีอะไรอยาก
อะไรนะครับ
กันไหม
ยังไงเพื่อน
สารภาพว่าผมคิดถึงเพื่อนมากครับได้ครับ
จริง คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ใช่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 
เอาวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ครับ
อ่าครับผมก็สนุกมาก ๆ เลยฮะ แล้วก็พี่สกายพี่นานี้ก็คือเอาจริง ๆ นะ entertainer เลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมโหแฟนคลับก็เยอะมาก ๆ เลยก็
ใช่ครับผม
โอ้ซูเปอร์ไอดอล
ก็คือยินดีกับพวกเราทั้งสองคนด้วยครับผม
ตอนนั่งดูข้างล่างเราเห็น step พี่ก็เป็นไงบ้างเพราะเขาเป็น dancing ของ จี เอ็ม ที วี เขาสถาปนาเมื่อกี้เลย
เขาจะเป็นประธานเมื่อกี้เมื่อกี้เลยประธาน
เฮ้ย step
ใครนะครับ
ถึงนะเราดู
อ๋อ
จี
S N
อ๋อ
ไป อ่ะ
S to the N S to the N
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออดูดูว่าเขาเป็น step เป็นยังไงบ้าง
นี่ไงใช่ไหม
ใช่ไหมอะไรนะ ไอ้อะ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 ไรอะอะอะ
ตีความออกไหม
แล้วกินด้วยกินด้วย
อ่ะตีความออกไหมที่ยังไง
กินด้วย
อะไรนะฮะ
ควักน้ำหิวอะทำไงท่านี้
อันนี้
อันนี้
ที่เขาทำอ่ะ
อันนี้ทำอะไรดีอันนี้
คีบชาบูไหมคีบชาบูขึ้นไหม
อันนี้คีบคีบหมูคีบเนื้อคีบเนื้อ
อ่า
คีบเนื้อออสเตรเลียอ่า
ใช่ แล้วต่อด้วยซูชิ อ่า
อ่า
ด้วยความที่จุงเต้นเก่งจุงให้กี่คะแนนบนเวที
อะไรนะครับ
อ่ายังไงเลย
ผมรู้สึกว่า พี่สกายเต้นเกิน
ได้เกินมาถึงยังไงนะ
ดีเกิน
อะไรนะครับ
เกินยังไง
คือดีเกิน
พูดให้หมดสิพูดให้หมด
คือ คือเต็มเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเอ็ดเลย
อ่า
ใช่
ไอ้ที่เพิ่มมามันมาจากไหนอีกหนึ่งเนี่ย
อะไรนะครับ
บอกไปเก่งเกิน
เก่งเกินครับ
เออ แล้วถ้าเราต้องไปเต้นโคฟ
อะไรนะครับ
ของพี่สกายเราได้ไหม
ได้ไหม
คิดนานอีกแล้ว
ก็ก็ก็ได้อาจจะแบบเต้นเต้นไม่ไม่ดีเท่าพี่สกายนิดนึงอ่า
เพราะเมื่อกี้นานี้บอกว่าถ้าใครเต้นโคฟสกายเต้นลำบากเพราะว่าเขา
ทำไมครับ
มากเลยอ่ะ
เขามีสไตล์ของตัวเองไง
เออ
อ่
อ๋อ
เขาเป็นโนหนึ่งคน
า
ทุกคนทุกคนทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
เดียว เขาบอกเป็นดูโอ
เขาเป็นดูโอกัน
อ๋อเป็นดูโอเหรอครับ
S to the N ไง
อ๋อ เอส ทูเอ็น
S to the N baby
หมัดชนกันด้วยเมื่อกี้ไม่พร้อมกันด้วย
จจริงเหรอ ไม่เหมือนพวกไม่แล้วพวกเราก็พวกเราพร้อมกันว่าบัตรบัตรชนกันพร้อมกันปะ
ดีครับ ไม่ คือ คือข้างล่างที่ผมตบมือมันไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อ อ่าทำไม
ผมตบจังหวะดูหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ ไม่ใช่ตบมือแบบ congrats ไง
อ่า
เออ
แล้วเมื่อกี้เราเราเห็นไง step ลูกลูกๆเขา
อะไรนะ ใช่เป็นไง
step ลูกๆเขา ผมนั่งนึกอยู่นานมาก อันนี้เขาซ้อมหรือเขาเขา
ว่า
random
อ่า
<laughs> แต่ว่า
มันมาจาก inner หรือเปล่า
มันเออบอกบอกเอ้ยจาก inner หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเนียวเนียวน่ากับสมาย
อ่าคือจริงๆจริง
อ่า อันนี้เขาซ้อมกันนัดมาหรือเปล่าเออตอนแรกคิดอยู่คิดตั้งนาน
คือด้วยความจริงๆก็คือด้วยความเป็นหัวอกหัวพ่อนะไม่ใช่ดิ
เออ
โอ้
หัว
เออ
หัวหัว
ป๊าป๊าพ่อพ่อ
ความเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อนะคือผมรู้สึกว่าแบบก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมีโอกาสได้แบบมาเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เออ
ใกล้แล้วไหมมีมีไหม
แบบ เห็นเห็นลูกเขาถืออันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
อืม ครับ
อ่า
เขาเรียกพอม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 ใช่ไหมครับ
ปอมปอม
ก็นึกก็นึกไม่ออกว่าลูกเราจะถือพอมพอมยังไง
อ่า
ไม่ไม่ต้องถือ
ลูกเราทำยังไงเออลูกเราทำยังไงอ่ะ
ปักเอา
เย็บติดไว้
เย็บเย็บไปเลยอ่ะใคร
เดี๋ยวติดเหรอ เดี๋ยวติดจะไม่หลุดด้วย
คือด้วยความที่ลูกเราเป็นพืชอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปักตรงตึ๊กอย่างงี้
ครับ อ่า
ปกติน้องมีเสาด้านซ้ายอยู่แล้วอาจจะมีเสาเพิ่มปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เออ
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงที่ทำที่ทำนี่คือได้ถามลูกหรือยังที่ต้องปักเปิกเนี่ย
อะไรนะครับ คือจริงๆด้วยความที่เราเป็น
อืม
parents
อ่า
หรือว่าเราเป็นเอ่อหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Yeah ครับผม
เราได้วางแผนชีวิตลูกไว้หมดแล้วว่าลูกจะเรียนที่ไหนกินยังไงหรือว่าเข้าคอร์สแบบพัฒนา
จริง
skill ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างอะเราคิดเอาไว้ว่าลูกเราต้อง
เดี๋ยว
คอร์สไหนเร่งด่วน
ยังไงบ้าง
อืม
ที่ต้องเหมาะสมกับลูกเรา
หกขวบเนี่ยส่งเรียนเปียโนครับ
ครับ
เพิ่มทักษะสมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้า
แต่ลูกเราไม่มีมืออะ
อืม
ไม่มีมือด้วย
ไม่ไม่ เราเห็นเห็นเห็น มีมีพระอาทิตย์อาทิตย์ก็แบบ
อ่ะพระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์อ๋อแฉกพระอาทิตย์พอดีใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่กด
แฉกก็ออกโอเคกดถอดอ่าโอเค
มันเย็บพันแล้วมันเย็บพันแล้วจะเอามือ
อย่าอย่า อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก
อ่าอ่า
ออกออกมาเจอคนกัน
ส่วนส่วนเรื่องแบบพัฒนาร่างกายอะไรเงี้ยดังก็สอนวิดพื้น
ครับครับ
อ่า
ใช่
วิดยังไงวะ
เขาไม่มีมืออ่ะ
วิวิธีไง ไม่คือแบบลอยได้
กล้ามท้องเก่งเลยแบบลอยเลยอ๋อ
ลอยได้ เออ
จริงๆเรางงว่าพอไม่มีมือเราอยากกลับไปเพิ่มมือให้ลูกเรามั้ย
ผมว่า เออลูกเขาน่ารักแล้ว
อ่า
เป็น perfect ใน way ของเขา
ใช่
อ่า
ใช่ไง
เออจริง ๆ มือกับขาลูกเราก็ไม่ต่างกันมากอืมเปียโนด้วยขา
อ่าได้
จริง
เพราะว่าแต่ก็ไม่เบาขนาดไม่มีมือ
รู้สึกยังไงบ้างถ้าลูกได้มาดูที่เราสัมตอนนี้แล้วเขาเออเขาเปลี่ยนพ่อได้มั้ย รู้สึกไหมเขารู้สึกว่าดูแบบ
กลัวเขาจะน้อยใจไหม
นี่เลย search search พ่อใหม่ใกล้ฉัน
เออ กลัวลูกงงไหมว่าในสิ่งที่พ่อคาดหวัง
คือจริงๆแล้วคือความคาดหวังมันก็ต้องมีครับผมแต่สุดท้ายลูกชอบอะไรลูกอยากเป็นอะไรลูกอยากทำอะไรก็พ่อ support เสมอครับ
โอ้ยอยู่ดีจบสวยว่ะ
เออ
อยู่ดี
ครับ
จริงๆลูกเรามีพรสวรรค์เรื่องการเต้นหรือเปล่า
จบสวย
feel dad
อะไรนะครับ
และและอย่างดังอย่างดังเราจะสอนลูกทำอาหารนะ
โหยากยาก
ใช้มือ
แต่ ลูกบางคนบางคนคอมเมนต์มาลูกจะโดนไปเป็นอาหารหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เป็นพืชเนี่ย <laughs> แต่ว่าด้วยด้วยความเป็นป๊าป๊าก็ไม่มีทางเรารักลูกอยู่แล้วอื้อหือเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเท่า
ก็
อ่า
นี้ อ่า ตอนนี้ตัวเท่านี้ละ
อ่ะสมมติถ้าคอมเมนต์มาว่าเออกลัวไปเป็นวัตถุดิบเราคิดว่าลูกเราเหมาะกับอาหารเมนูไหนสมมติเนี่ยสมมติพี่ไม่ได้ชี้นำสมมติยังไม่มาจง
พี่ไม่ได้ชี้นำเหรอ
เออสมมติสมมติว่าคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเราเป็นเชฟ
อ๋อ
ติดแกรมของเรา
อ่ะ อ่า ถ้าเกิดใจดีนะ ใจดีคงเหมาะกับเมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ห้ามกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย เออ
<laughs> ไม่ไม่เหมาะสิ
อ่า
ใจดีควรมานั่งทานข้าวกับเรา อ่า
ใช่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 
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นถ้า
หาวัตถุดิบ ขาดวัตถุดิบ
อ่ะช่วงนี้เป็นเชฟช่วงนี้เป็นเชฟเป็นไงใช่ไหม
อ่าอ่า ถ้าเกิดขาดวัตถุดิบนะ ใจดีไปซื้อให้พ่อหน่อยลูก <laughs> อ่าเรา
อ่ะและและถ้าจะต้องกินกับลูกอ่ะคิดว่าเมนูไหนจะ
ใจดีกับลูก
เหมาะสมกับลูกเราที่ติดแกรมตามสไตล์ใส่สูตร ตัวแรกของเรา
เหมาะกับลูกเราอ่ะ เอ่อลูกเราอาจจะกินซุปต้ม
เฮ้ย
กินปุ๋ย
กินเลย
ปุ๋ย
กินปุ๋ยกับซุปต้ม
แต่คือแต่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปุ๋ยปุ๋ย local นะครับต้องเป็นปุ๋ยนำเข้า
เออ ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
yeah the U S A
เกรด A เกรด A บวกบวกบวก
yeah
S ได้ดีมาก
อ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าเมนูเนี้ยป้าป๋ากับพ่อต้องกินด้วยนะเพราะว่ากินร่วมโต๊ะกันไงครอบครัวนะความหน้าความตา
กินด้วยกันด้วย
อ่
อ่
กิน
า
กินปุ๋ยใช่ไหมครับ
า ใช่ไงก็เมื่อกี้เราบอกไงเมนูเออ
ครับ ไม่จริง ๆ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้โตไวๆ
ไปถึง
<laughs> หมายถึงพวกเรา
โล
เออเอาเป็นดังเป็นไงบ้างหลายคนติดตามเราเมนูแต่ละเมนูที่ทำ
ใช่
อ่า
หลายคนถามว่ามันที่เราพูดเนี่ยมันกินได้จริงใช่ไหม
โอ
ไม่เพราะดูการ
้
โอ
โรยแป้งนู่นนี่นั่นมันดูยิ่งใหญ่ไง
้
อ่ากินได้กินได้ครับผมก็ถ้าเกิดที่เห็นทำแบบ portion ใหญ่ๆก็คือเอาไปแจกมูลนิธิอยู่แล้วหรือว่าบางทีแบบหน้าบ้านเราจะมีแบบคนกวาดถนนยามพี่ยามอะไรเงี้ยเราก็จะคอยให้เขาเรื่อยๆใช่
หมู่หมู่บ้านเขาคนเยอะด้วยแบบ
ไม่ต้องห่วงเรื่อง food waste
นอกจากแค่ แค่บ้านอ่ะก็คนเยอะแล้ว
ไม่
ใช่
ใช่
ต้องห่วงเรื่อง food waste เนาะเราเพราะเราเป็น
อ่าใช่ไม่ต้องกลัวแน่นอนครับผมใช่บริจาคทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อ่า อ่าจริงๆมี
หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินก็ได้
ใช่
แล้วแล้วได้ชิมเมนูไหมอ่ะคุณได้ชิมเมนูของ
ใช่
เคยชิมหรือยังเออ
ดังที่รู้สึกว่ามันว้าวมันมันต้องเปิดร้าน
คือยังคือ
ไหนบอกไปบอกไป
คือยังคือยังไม่ได้ชิมแบบที่เป็นเมนูแต่ชิมแต่ชิมแต่ชิม
โม้ไป เอ้ย
แป๊บนึงกำลัง
อะยังไง
แต่ชิม
อยู่
โม้ไปโม้ไป
แต่ชิม
ชิมอะไรไป
แต่ชิมขนมของเขาแล้วเออ
เอ อมันถือว่าเป็นเมนูเพื่อน
คือ คือ no I mean like เขาเขาเรียกว่าอะไรอะแบบพวกขนมอย่างอื่นที่แบบยูทำเนี่ยแบบที่เป็นเมนูแบบนอกจากที่เป็นโนริอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักๆได้กินโนริ
อ๋อ อ่า อ่า
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลางหรือว่าเค้กแต่งงานก็กินมาแล้วอ่า
อ่า อ่าอยากอยาก
เค้กวันเกิดเราก็เขาเป็นคนทำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อยากกินนี่ไหมอยากอยากกินโรลไหมครับโรลช็อกโกแลต
โร อ่าเอ้ยจริงๆพูดได้เลยนะคือโรลช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ได้ทำขายแต่ว่า
ทำแล้วทำแล้ว
อร่อยจนอ่าอ่า
ตอนนี้ทำแล้ว
อ่าคืออร่อยจนทุกทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่ทำขายจนเขาทำขายแล้ว
ได้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มีที่ดังจะอยากต่อยอดเป็นแบบนี้ออกเปิดร้านเป็นมามีหน้าร้านของตัวเองมาจากแบบนี้มา
เดี๋ยว อ๋อใช่ครับผมก็อยากมีครับอันนี้ก็เป็นเอ่อสิ่งที่คุยกับครอบครัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนมากินด้วย
คิดว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
นะ โอ้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ก็อืมอาจจะให้ exact date ไม่ยังไม่ได้แต่แบบคอยติดตามดีกว่าคอยติดตามเรื่อย
เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเป็นแบบ pop-up store เรื่อยๆเนาะตามแบบอ่าตามงานมีแบบเปิดเป็นแบบระยะสั้น
ๆใช่เป็นแบบพวกแนว pop-up มากกว่าครับผม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ insert